ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีวัน อุดมไปด้วยคุณประโยชน์จากสมุนไพร จากธรรมชาติถึง 6 ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย บำรุงกระดูก ข้อต่อ ข้อเข่า และยังมีส่วนช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล เบาหวาน ความดัน เพียงรับประทานวันละ 2 แคปซูลก่อนนอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของมวลกระดูก เสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีวัน 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติ 1,200 บาท แต่วันนี้พิเศษสุดมากจริง ๆ ถ้าสั่งซื้อ D1 4 กระปุก รับเพิ่มทันทีอีก 4 กระปุก ราคารวมทั้งสิ้น 9,600 บาท วันนี้พิเศษจริง ๆ ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ เราให้คุณเป็นเจ้าของ 8 กระปุกเพียง 999 บาท ย้ำนะครับว่า 999 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัด